CIB เปิดปฏิบัติการปิดโรงงานทุนจีนเถื่อน กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปทส.ร่วมกันกับทางเจ้าหน้าที่กรมโรงงานอุตสาหกรรม บุกโกดังย่านฉะเชิงเทราพบประกอบกิจการโดยไม่ได้รับอนุญาต และร่วมกันจับกุมตัวในนี้อายุ ยี่สิบสอง ปีสัญชาติอินเดีย พร้อมแจ้งข้อหาตั้งและประกอบกิจการโรงงานโดยไม่ได้รับอนุญาตรวมถึงมีการยึดของกลางรถโฟล์ลิฟต์สองคัน เครื่องย่อยเศษพลาสติก เครื่องทำเม็ดพลาสติก เครื่องย่อยพลาสติก เครื่องบรรจุเม็ดพลาสติก ปั๊มลม และเครื่องบดย่อยเศษพลาสติก โดยจับกุมตัวได้ภายในบริษัทที่มีการเปิดให้เช่าโกดังในพื้นที่ของอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรา หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจปทส.ลงพื้นที่ตรวจสอบ พบบริษัทดังกล่าวตั้งอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดฉะเชิงเทราโดยให้นายทุนจีนมาใช้เช่าโกดังดังกล่าว เป็นที่ประกอบกิจการโรงงาน ซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้น โกดังดังกล่าวไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการทั้งหมด ซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้น พบว่าโกดังดังกล่าวไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการ สำหรับในนี้ได้มีการพาทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบบริเวณโรงงานดังกล่าวพบเป็นลักษณะของการคัดแยกสิ่งของที่เป็นพลาสติก โดยมีการรับว่าตนเองนั้นทำหน้าที่เป็นวิศวกรติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆภายในโกดัง และปฏิเสธไม่เกี่ยวข้องกับโกดังดังกล่าว ทางนี้ทางเจ้าหน้าที่มีการดำเนินการแจ้งข้อหาตามความผิดตามพรบวัตถุอันตรายปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครอบครองวัตถุอันตรายชนิดที่สามโดยไม่ได้รับอนุญาต ตั้งโรงงานประกอบกิจการโรงงานจำพวกที่สามโดยไม่ได้รับอนุญาตและทำการยึดอายัดเครื่องจักรและวัตถุอันตรายที่พบไว้ทั้งหมด และจะมีการดำเนินการร้องทุกข์กล่าวโทษเจ้าของโกดังและผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไป